ครับผมมาอยู่ในรายการ
ครับ
DICE Reaction อีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราจะมา
ใช่
React เพลง Boss in the Building ของ BUS กันนะครับผม
ถูกต้อง
ซึ่งบอกเลยว่าเพลงคอนเซปต์เนี่ยแค่เห็น teaser หรือเห็นแบบว่ารูปภาพเนี่ยผมก็ตาตึงใจแล้วโดยเฉพาะคุณอลัน
นี
คุณเข้ารายการเลยเหรอคือ่เราไม่แนะนำตัวกันหน่อย
ผมเข้า
เออไม่แนะนำตัวเหรอ
อ้าวก็เข้าไปเลย
โอเคได้
อันหรือว่าต้องแนะนำตัวอ่ะ
อยากได้ยินชีตอยากได้ยินชีต789อ่ะ
7 8 9 Let's go สวัสดีครับพวกเราได้
Let's roll สวัสดีครับพวกเรา DICE ครับ
มาต่อคือคำถามผมอ่ะผมอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณอารัน
นั่นเป็นทุเรียน
ไม่รู้
อ๋ออาจจะเป็นทุเรียนคุณหรือเปล่า
คือ กลายเป็นทุเรียน
เออแงะ
ทุเรียนที่พี่วิน F มา 180
เออ
แงะเลยอ่ะ
ผมเห็นได้ข่าวมาว่าพี่เขาบอกว่าคอนเซปต์เพลงเนี่ยคือแบบเขาตั้งใจอยากให้บัสดูโตขึ้น
อืม
เออ
ซึ่งถ้าพูดตรงๆผมรู้สึกว่าเขาโตตั้งแต่
จะโตไปไหน
Liar แล้ว
โตตั้งแต่แรกแล้ว
จริง
แล้วพอมายิ่งเพลงนี้ก็คือทวีคูณเข้าไปอีกก็เลยรู้สึกว่า
จริง
ตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะว่ารู้สึกว่าเท่กันทุกคนเลยอ่ะ
จริง เฮ้ยผมชอบ
เออ
ลุคตอนนี้ยังไม่ได้ดู MV แต่ผมชอบลุคแต่ละคนมากตอนนี้
จริง
อยากเห็นละเราไปดูกันเลยไหม
เออ ได้ครับไปจัดไปครับ
Let's go
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยงอกออกมา
เออ
เอาข้างๆออกได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย เปิดมาได้คุณอรันนะ
โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้
โอ้
มันมีความ grainy อยู่นะ
เออ เอ้ย
โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย
ผมชอบท่อนนี้มาก
ใช่ชอบตอนนี้มากเคยได้ยินนะ
ท่อนนี้ติดหูมากเลย
อ้าวคุณเคยได้ฟังแน่เนี่ย
เออเคยฟัง
อ้าว
โอ
เออแซลมอนเนี่ย้เอ้ยเอ้ย
มีเขา
มีเขาอ่ะ
โอ้โห ท่อนนี้ก็ดี
เออ
ฮอปเปอร์หล่อมาก
นี่นี่นี่
ขุนหน้าไม่เหมือนขุนเลยอ่ะ
เฮ้ย อ๋อ
ทรงผมเฟียวทุกคนเลย
โอ้
โอ
ย
้
พี่มาร์ค คนหล่อ
เออเออเรื่องแสง
มันเห็นตัวเองในเวอร์ชันตัวใหญ่อ่ะ
สีผมเดียวกันด้วย
เออ
โอ
เออ้
พี่รัน เวอร์มาก ผมเคลมไหล่พี่รันได้ไหม
เออ
โอ้ยเอ
ว้าวพี่ฮุก
เอจิ๋วมาก
โอ
เอ้อ อุ้ย
น่ารักว่ะ
เอโดนประกบด้วยครีม
เออ
ก็
โอ้ยโชว์ร้อนใน
โชว์ร้อนใน
โอ้
นี
โอ้
เอ
ยน่าทำ
อ
่
ใส่
ผมบลอนด์นะ
เอ้ยเอ้ยต่อยกล้อง ผมชอบกริลพี่ผมชอบกริลมาก
เออ
นี
เย้
่
โอ้ยเท่อะ เป็นทุเรียน
ก็ดูโตขึ้นจริง
เออ
เอ้ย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 ทุเรียนทุเรียน
เออมาแล้วทุเรียนมาแล้ว นี
เออ
่
เอ
เขามีรอยสัก
อยายผมยาวคนนี้
โอ
โอ้
้
ที่มาร์กหล่อจังวะ
โห
เฮ้ย
หล่อนะ
โอ้โห
ชอบแบบนี้มากเลยอะแบบ
เออ
นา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 ใช่
stop motion อะ เจ๋ง
อ่า
เอ้ยอะไร
โอ้
วู้ หล่อจังวะ เอ้ยหมวกมีเขา
เออเออเออ
เอ้ย ฟันขาวจนแบบเรืองแสง
เออเออเออ โอ้โห นี่
อันนี้ภาษาไทยนะ
Your smile
โอ
เอ้อ
แต่เปอร์ดูโตขึ้นแบบสุดๆเลย โอ
เออนี่ไงมา
โ
้
แล้ว
เอ
ห
เฮ้ยเฮ้ย
้ย
ดัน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 
โอ้โห ว้าว
invert ได้ invert ได้
อุ้ยดันเบก
โอ้ setting ดีมาก
เออเออเออ โอ้ว้าว เออเยี่ย
เออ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 
โห แท้ไม่เดือดอยู่นะ
เออ เออ
เออเออเออ
โว้
เออเออ
รู้เลยเบื้องหลังไอ้ขุนเปียกแน่เลยอ่ะ
แน่โอ้โหดูผมดิ
ดูจากสภาพอ่ะ
โอ้ย
เอ้ยต่อยต่อยต่อยโอ้
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งได้
เฮ้ยลอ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 ย
โอ้โห
พี่กินอะไรเรือปาก
เท่
นี
เอ่อ
โว้
โอ
นี้
สมมงเซ็นเตอร์
โคตรเท่
นี่เขาถือทำเป็ดด้วยนะ
อลันพาสวีทำให้ผมพาสเว
คนลุกคนลุกชอบ โคตรดี
เออ
เอ้ย
เออลาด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 
เออเอ๊
รู้สึก happy มากๆเลยครับผม
นี่
ฮะ
<laughs> ก็หมายถึงแบบว่า
ครับ
ดูแล้วมีความสุข
มัน คือแบบว่ามันตั้งใจที่แบบว่าจะมาดูอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ผมคือแค่เห็นแบบว่ารูปแบบว่าคอนเซปต์หรือว่า
อืม
teaser อะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบอยากมาดูมากๆเลยครับผมตั้งตารอมากๆเพราะว่าเขาเรียกว่าไม่ผิดหวังแบบว่าเป็นแบบว่า
ตั้งตารอ
MV ที่เท่มากๆเลยครับผมแบบประทับใจทุกๆคนเลยฮะรู้สึกว่าทุกๆคนแบบเท่ขึ้นแบบหล่อขึ้นมาก เอาจริงคือ โอ้เล็บทรงผมเต็มไปหมดเลยอะรู้สึกว่า
ส่งผล
ทรงผม
อ๋อ
แบบว่าปกติเวลาจะขึ้นงานอะไรเงี้ยเราจะแบบว่าหาเล็บ
อ๋อ
หาเรื่องของผม
ทรงผม
เออ
นี่ไงเต็มเลยแบบรู้สึกว่าทุกคนแบบว่าทรงผมอะไรหน้าเนื้อเฟี้ยวฟ้าหมดเลยครับผม
โอ้เฟี้ยวฟ้าว
จริง
พี่ชีก็เลยเลือกที่จะเลือกเทปทรงผมของพี่จัง
เฮ้ย
อ่า
แล้วซีนที่ชอบมีไหมซีนที่ชอบ
ซีนที่ชอบโอ้ยชอบทุกซีนเลยเว้ย เป็นซีนที่มันเป็นขาวดำอะฮะรู้สึกว่ามันมีความกิมมิคมันมีความเท่แต่มันก็ดูมีความแบบว่าคือมันไม่ได้ดูน่ากลัวแต่มันดูแบบดูลึกลับน่าค้นหา
ดูเท่ดูเท่
อะไรบางอย่างครับผมใช่ครับผมแล้วก็แบบว่าผมไม่รู้ว่าใช้คำนี้หรือเปล่าเดี๋ยวมันดูรุนแรงดีฮะ MV นี้ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ครับผมรู้สึกว่าทุกคนโตขึ้นแบบสุดๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นบัสในเวอร์ชั่นแบบผมสีปกติถึงจะทำสีผมแต่ก็ไม่ได้แบบ
อืม
ทำฉุกฉา
ชุดชา
ไม่ได้ชูชาดใช่
ฉูดฉาดขนาดนั้นพอมาแบบ MV นี้แบบทุกคนดูแบบ พลิกบทบาทอะพลิกแบบสีผมแบบจินก็ไปสีบอลเทาอลันก็มาสีแดงสดเลยแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่แปลกตาดีฮะและคิดว่าแฟนๆน่าจะชอบแบบอยากน่าจะเป็นอะไรที่แฟนๆรอดูว่า
ใช่
แบบอยากเห็นนะแบบไม่ต้องเข้าแอป
ไปเปลี่ยนสีผมให้
แต่งรูปแล้วเปลี่ยนสีผมให้อ่ะดูดีครับส่วนซีนที่ชอบชอบซีนตอนแรกๆครับที่อลันโหนอ่ะ
อ๋อปลาเบิร์มาเลยอะไร
เออ ใช่เปิด
เวิ
แรก
มาเลยเหมือนเห็นภาพซ้ำๆอ่ะเหมือนเป็นภาพที่เห็นประจำในบ้าน789อ่ะอยู่
ร์ดแรก
พี่อรันโหนเหรอ
อย่างเงี้ย
ในฟิตเนสไงในฟิตเนส
อยู่ในฟิตเนสแล้วก็ทำแบบเนี้ยแล้วอ๋อมันทำไปทำไมอ๋อซ้อมอันนี้โอเคก็เข้าใจได้ฮะ
อืมสำหรับโต้ครับโต้คิดว่าเพลงเนี้ย MV เท่มากแล้วก็ชอบเพลงอยู่แล้วด้วยแบบเวลาเดินผ่านห้องขาวห้องซ้อมใหญ่อะบัสเขาก็จะชอบซ้อมในห้องนั้นแล้วก็แบบ
อืม
ไปแอบฟังคือไม่ได้ฟังทั้งเพลงหรอกแต่ว่าฟังท่อนฮุกหรือว่าฟังท่อนบางท่อนไปก็รู้สึกว่ามันเท่แล้วแล้วพอมาฟังเต็มเพลงก็รู้สึกโอ้เพลงนี้แบบว่าเปิดศักราชใหม่ของบัสอัลบั้มสองไง
เออ
เป็นซิงเกิลแรกของอัลบั้มสอง
ลาม
เป็นลีดด้วยเพลงนี้
ฮะ
ใช่เพลงนี้เนี่ยมีพี่อลันพี่จังพี่จินบุ๊กใช่ไหมที่ lead กันอยู่สามคนแล้วพี่อลันเป็น center พี่อลันก็เลยหัวแดงมาเลยถอดเสื้อเป็นทุเรียน ส่วนพี่จินบุ๊กเขาก็ใส่เสื้อทุเรียนเหมือนกันแต่ว่าหัวบลอนด์พี่จังเขามีขาวไงเพลงนี้สามคนนี้เขาก็ lead ไปซึ่งเท่มากแล้วก็สำหรับซีนที่ชอบเนี่ยตัวชอบซีนที่พี่ฮาร์ทเขาถู
อ๋อโดนลากอะนะ
หลัง
อ๋อโดล่า
กับโต๊ะอะพอมาซีนนี้ปุ๊บปัง oh my god คาริสโดนแบบว่าโดน
เดินโดน
มัน
ดึงดูดอะ
เออแต่ชอบซีนที่หาดอันนั้นเหมือนแบบที่แบบเอียงหน้าแล้วร้องเพลงอ่ะที่แบบ
เฮ้ย
ใช่
จมูกปึ้งมาเลยอ่ะ
จริง
แต่ว่าซีนที่อยู่บนโต๊ะอะสมมติถ้าเรานึกใช่ไหมปกติมันอาจจะเป็นการดึงบนโต๊ะแต่อันนี้มันคือการดัน
ดันใช่เพราะว่า
ดัน
เออมันก็เลยตอนที่ดูก็เลยแบบอุ้ยแปลกใหม่ดีนะ
อืมใช่ครับเท่มาก
เหมือนได้เห็นอะไรที่ใหม่กว่าเดิมของบัสแล้วก็คือเมื่อกี้คือไม่ค่อยได้ react อะไรเพราะว่าคือตั้งใจดูมากเพราะว่าอยากดู MV นี้มากแล้วก็ชอบเพลงมากๆแล้วก็รู้สึกว่า12คนคือทำออกมาได้ดีมากๆคือถ้าไม่ใช่บัสแล้ว <laughs> ใครจะทำได้เพลงมันเลือกคนอ่ะเพลงมันเลือกแบบวงที่แบบทำมาแล้วอ่ะใช่เลยรู้สึกว่าเหมาะครับผม ชอบสิ่งที่ชอบก็คือพี่จินุครับจินวุกหล่อมาก
จริง
คือแบบโหไม่เคยเห็นพี่จินทำสีผมมั้งจริงๆไม่เคยเห็นมาทำสีผมเลยด้วยซ้ำส่วนมากจะเป็นแบบดำน้ำตาลเข้มอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือใหม่หมดเลยแต่ว่าคือที่แบบว้าวคือชอบพี่จินวุกกับพี่อรันใช่ คือหล่อมากหล่อหล่อหล่อเลย
ผมชอบผิว จินวุกดูเป็นคนเกาหลีกว่าเดิมอีกอะ
ใช่ใช่ใช่
นะ ใช่ใช่
จริง
แล้วก่อนหน้านี้เขาเป็นคนประเทศอะไรฮะ
เขาดูเป็น
เป็นลูกครึ่ง
คนลูกครึ่งไทยๆอ่ะดูแบบเป็นเกาหลีที่โตไทยมานานอ่ะอันนี้ดูเหมือนพูดภาษาไทยไม่เป็นอ่ะ
คือผมจำได้ว่า
เกาหลี100%
คือผมจำได้ว่าผมเห็นพี่จินบนโซเชียลมีเดียไปถ่ายคอนเทนต์กับวงญี่ปุ่นคือเหมือนแบบว่าครับแค่นั้นแหละ ครับ
<laughs> อะไร
นั่นเป็นเขาใช่ไหม
เหมือนพูดแต่
เมื่อกี้คือประเด็นคือมันอยู่ตรงไหนประเด็นคือไปถ่ายกับคน
พูดก็พูดไม่จบ
ไม่คือหมายถึงว่ามันดูแบบอินเตอร์มากไ
ญี่ปุ่นแล้วยังไงต่อ
อ๋อ
ง คือดูเหมือนแบบตรงนั้นไม่ได้ดูเหมือนไทยที่ไทยดูเหมือนแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับผมืใช่
อ ม
ครับก็พูดถึง MV นี้เป็น MV ที่ผมรอมานานมากเพราะเพลงเนี้ยผมได้ยินบ่อยมากคือตอนแรกก็แบบ feel เดินผ่านห้องซ้อมได้ยินหลังๆผมโดนลากเข้าไปฟังหลังๆผมนั่งรถกับพี่อรันพี่อรันเปิดวน loop เป็น10รอบคือบัสชอบเพลงนี้มากพอเขาชอบเพลงนี้ขนาดเนี้ยผมอยากเห็นภาพว่ามันจะเป็นภาพยังไงแต่ว่าอะไรพอดูแล้วมันก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นตัวตนเขาอะเรียกว่ามันดูเป็นบัสอะ
อืมอืม
มันดูเป็นบัสก็แต่ละคนผมให้พี่มาร์ค เอาดีสำหรับผม
พี่มาก็หล่อ
พี่มาร์คหล่อมากโผล่ขึ้นมาใช่พี่มาร์คโผล่ขึ้นมาแต่ละทีคือแบบปัง
แต่ผมเปิดหน้า
คนหล่อใช่ครับแต่ว่าทุกคนดีหมด
ทุกคนชายมาก
ผมชอบมากทุกคนชายมากใช่ครับผมพี่เล็กมีอะไรไหมผมขอทายซีนที่พี่ชอบ
อ่ะ
เวลาที่มันเป็น stop motion
ใช่ก็จะพูดถึงซีนนั้นแหละชอบมากครับผมก็จริงๆก่อนเราถ่ายอ่ะพี่เขาบอกว่าเราว่า MV เนี้ยตั้งใจให้บัตดูโตขึ้นแล้วชีก็บอกว่าจริงๆอ่ะบัตดูโตขึ้นตั้งแต่
อืม
Liar แล้ว
อืม
แต่พอดู MV เนี้ยก็รู้สึกว่าโหโตขึ้นจริงๆอ่ะกว่านั้นอีกอ่ะแบบโตขึ้นมากๆอ่ะรู้สึกว่าเท่มากๆเลยทุกคนเลย
ก่อนนั้นอีก จริง
แล้วก็ MV นี้พี่ตั้งกำกับดีมากๆเลยผมชอบมากๆมันมีความ
จริง
grainy อยู่แล้วก็แบบว่า
แล้วก็ aspect ratio ด้วย
ใช่ใช่ใช่
อืม
เพราะว่า
ทุกอย่างมันดูดีแบบ
MV ปกติมันอาจจะเต็มจอแต่อันนี้มันจะมี
แล้ว
เล็กแล้วก็
สักอย่าง
มันจะมีความแบบฟิล์มเนาะ
เออใช่ใช่ใช่ชอบมาก
ความฟิล์มความ
มันแบบว่าพอแบบว่าเป็นพี่ตั้งกำกับใน MV นี้อะครับรู้สึกว่าด้วยความที่แบบว่าหลายๆอย่างที่มันเป็นแบบว่า transition หรือแบบว่าการแบบว่าออกแบบดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันมีความ art ในนั้นมากๆเลยครับผมที่
จริง
รู้สึกว่าไม่มีตรงไหนที่ไม่น่าสนใจมันมีอะไรโผล่ขึ้นมาตลอดที่ทำให้เราคิดแล้วมันเป็น MV ที่แบบ ค่อนข้างแบบเจ๋งครับใช่
เจ๋งมากๆใช่
แต่ละอย่างเจ๋งมาก ไฟจะเป็น feel ของพี่จิน
อืม
ใช่พี่ชอบมากเลย แล้วก็ยิ้มเปิดฟันไม่หยุดเลยคนเนี้ย
อีกอย่างหนึ่งเลยคือท่อน dance break เอาจริงไหมถ้าไม่บอกว่าใคร choreograph ก็รู้ว่าใคร choreograph เพราะว่าคือกลิ่นอายเป็นคุณคานุมากเลย
เออ
ภาพแต่ละภาพที่เขาทำอ่ะคือแบบว่าคุณคานุสุดๆเลยอ่ะเหมือนเพลง Because of You I Shine ก็ใช้คุณคานุใช่ไหมพอเพลงนี้ก็ใช้คุณคานุเหมือนกันก็เหมือนแบบว่าเป็นการย้อน
ใช่แต่ที่จริงเขาใช้ทีมทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทั้งแบบทีมโปรดิวเซอร์ทีมแบบพี่เมย์กับพี่สมิว
ใช่
เหมือนใช่
ใช่
เป๊ะๆยกมาแปะไว้ที่อัลบั้มที่
อัลบั้มสอง
เพลงแรกบั้มแรกไปทำเพลงแรกบั้มสอง
ใช่
แต่ว่าเป็นความแบบแตกต่างไงนะหมายถึงว่าเห็นแบบ evolution ของบัสอยู่นะ เป็นอีกยุคหนึ่ง
ถูกคำถามทางบ้านไหมครับ
ผมมีคำถามทางบ้านฮะ
อยากถามว่า
ผมอยากถามพวกคุณว่าใน MV นี้เนี่ย คิดอยู่คิดอยู่ คิดไม่ทันนะดิ
เหมือนมีคำถามแล้วแต่ก็ยังไม่ได้คิด
ส่งให้ ทุกคนสามารถดู MV นี้ Boss is in the Building ของ Bus Because of You I Shine ได้ที่ YouTube Tada Labels นะครับ
แล้วฟังได้ที่ชี
Yes sir
Yeah.
และนอกจาก Bus Because of You I Shine เนี่ยแล้วก็ขอฝากพวกเราด้วยนะครับ วง DICE ถึงวันนี้จะมาไม่ครบเราวันนี้เราขาด 4 คนติดภารกิจบางคนทางการศึกษาต่างๆนานาแต่ว่าพวกเราขอฝาก DICE ด้วยนะครับ สามารถติดตามเราได้ทาง dice.sonray แล้วก็ dice_sonray ได้ทุกโซเชียลมีเดียเลยครับ แล้วก็ฟังเพลงเพลงล่าสุดของพวกเราเพลง อยากแชร์เพลงรักทุกเพลงให้เธออยากแชร์เพลงรักให้เธอทุกวัน Your Song มีคนพูดผิดด้วย อยากแก้ตัวไหม ไม่เป็นไรโอเค ครับก็ดู MV ได้ทาง YouTube Tada Labels นะครับ ฟังได้ทุก streaming platform เลย แล้วก็ใกล้ๆนี้เร็วๆนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเรานะครับ Dice the First Concert The Mystic World Presented by Gangnam Clinic นะครับ อะไรนะ
Nice to meet you.
ใช่ Dice to meet you ฝากด้วยนะครับ ฝากทุกอย่างเลยที่พวกเราพูดมาเมื่อกี้นะครับ
สำหรับ
และ
สำหรับ
สำหรับ
และสำหรับเลิกงามยามดีวันนี้
ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you เย้บ๊ายบาย
Boss is in the building.